สวัสดีค่ะ จังนะคะ จังก็เรียนเอกสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์นะคะที่แล้วจังเนี่ยก็ได้เข้าร่วมโครงการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นที่จะต้องบรรจุในปี 2563 นะคะ ทีนี้ครูที่จะต้องบรรจุผ่านโครงการนี้ก็จะต้องมีการผ่านการสอบทั้งหมด 3 ด่าน ก็คือการสอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์แล้วก็สอบภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็สอบผ่านแล้วทั้งหมด 3 ด่านนั่นเอง แต่ว่าด่านที่หินที่สุดที่กว่าเราจะผ่านมาได้นั่นก็คือการสอบภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าตัวเราเนี่ยเคยสอบ TOEIC 2 ครั้งแล้วก็ CU-TEP 1 ครั้งนะคะ คะแนนก็ยังไกลจากทางที่สกอ.เขากำหนดค่ะทำให้เรานะคะมองหาการสอบภาษาอังกฤษชนิดอื่นที่เราเนี่ยสามารถสอบผ่านภายในแค่ครั้งเดียวนะคะ จนไปเจอการติว IELTS ของสถาบัน Eng Bright ผ่านทางเพจ Facebook ก็ได้มีการคุยติดต่อกับทางสถาบันแล้วก็ลงคอร์สติวนะคะ ซึ่งเราลงคอร์สติวกับอาจารย์ A อาจารย์ติ๊ก แล้วก็อาจารย์อ๋องค่ะ เริ่มติวประมาณเดือนเมษายน จนถึงเดือนพฤษภาคมนะคะ ติวประมาณ 2 เดือนค่ะ แล้วเราก็สอบ IELTS ครั้งแรกในชีวิตของเราเลยในเดือนมิถุนายนนะคะ ผลสอบนะคะก็ปรากฏว่าได้ overall band 5 นะคะ ก็คือสูงกว่าเกณฑ์ที่เขากำหนดมาก เพราะว่าตัวเราเนี่ยเรียนเอกสังคมศึกษากำหนดให้ผ่าน overall band 4 เท่านั้น แต่ว่าตัวเราเนี่ยได้ overall band 5 นะคะ มีหลักฐานมาให้ดูด้วยนะคะ นี่ค่ะ ว่าเราได้ overall band 5 คือต้องขอบคุณอาจารย์ A อาจารย์ติ๊ก แล้วก็อาจารย์อ๋อง แล้วก็สถาบัน Eng Bright มาก ๆ เลยนะคะ ที่สามารถทำให้เราเนี่ยทำตามความฝันเราได้สำเร็จค่ะ และที่สำคัญนะคะที่ตัดสินใจลงคอร์สติวกับสถาบัน Eng Bright แล้วก็ลงสอบที่ศูนย์สอบ IELTS IDP เพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการศึกษาข้อมูลมา แล้วเราก็พบว่า IDP ศูนย์สอบ IDP ที่ขอนแก่นเนี่ยอยู่ใกล้กับจังหวัดนครราชสีมานะคะทำให้เราตัดสินใจลงติวแล้วก็ลงสอบที่ IELTS IDP ทีนี้วันสอบนะคะ สถานที่สอบเนี่ยสะอาดแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลย เพราะว่าช่วงที่เราสอบน่ะเหมือนเป็นช่วงที่ทางรัฐบาลเพิ่งคลายมาตรการล็อกดาวน์แต่ว่าทางสถานที่สอบหรือว่าศูนย์สอบเนี่ยก็สะอาดแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ ทางศูนย์สอบ IDP ที่ขอนแก่นดูแลดีมากๆเลย รวมไปถึงทางแอดมินเพจของ IELTS IDP ที่ขอนแก่นด้วย คือตอบทุกปัญหาแล้วก็ข้อสงสัยของเรา เพราะว่าเรามาสอบจากจังหวัดนครราชสีมาใช่ไหมคะ แล้วก็มีการสอบถามกับแอดมินเพจ Facebook ตลอด แล้วแอดมินเพจ Facebook เนี่ยก็ตอบกับทุกข้อสงสัยที่เราซักถามเลย ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนน้องๆ หรือว่าทุกคนอื่นๆนะคะ ที่กำลังมองหาการสอบภาษาอังกฤษ IELTS นะคะ เราสามารถสอบผ่านภายในแค่ครั้งเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตั้งใจแล้วก็เราเนี่ยทำการบ้านส่งอาจารย์ทุกวันนะคะ แล้วก็อยากจะฝากไว้ว่าเพียง 0.5 คะแนนเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้นะคะ มาติว IELTS กับสถาบัน Eng Bright เยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ